น้ำเก๊กฮวยสมุนไพรไทยหอมชื่นใจดีต่อสุขภาพมากมาย เก๊กฮวยเป็นสมุนไพรยอดนิยมที่นำมาชงดื่มเป็นน้ำสมุนไพรได้หลากหลายชนิด มีทั้งแบบดอกสีขาวและดอกสีเหลือง แต่ละสีก็มีสรรพคุณที่คล้ายคลึงกัน ประโยชน์ของน้ำเก๊กฮวย คลายร้อนแก้กระหาย น้ำเก๊กฮวยมีฤทธิ์เย็นช่วยลดความร้อนในร่างกายแก้กระหายน้ำ เหมาะสำหรับดื่มในช่วงอากาศร้อน ลดความเครียด น้ำเก๊กฮวยมีสารที่ช่วยลดความเครียด บรรเทาอาการวิตกกังวล ช่วยให้นอนหลับสบาย น้ำเก๊กฮวยมีสรรพคุณช่วยให้นอนหลับง่าย ผ่อนคลาย บำรุงระบบย่อยอาหาร น้ำเก๊กฮวยช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ลดความดันโลหิต น้ำเก๊กฮวยมีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิต บำรุงหัวใจ น้ำเก๊กฮวยช่วยบำรุงหัวใจ ลดไขมันในเลือด น้ำเก๊กฮวยมีสรรพคุณช่วยลดไขมันในเลือด ต้านอนุมูลอิสระ น้ำเก๊กฮวยมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัย บำรุงผิวพรรณ น้ำเก๊กฮวยช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส บำรุงสายตา น้ำเก๊กฮวยมีสรรพคุณช่วยบำรุงสายตา ขับนิ่ว น้ำเก๊กฮวยมีสรรพคุณช่วยขับนิ่วในไต แก้ปวดประจำเดือน น้ำเก๊กฮวยมีสรรพคุณช่วยแก้ปวดประจำเดือน ข้อควรระวัง ไม่ควรดื่มน้ำเก๊กฮวยมากเกินไป เพราะอาจทำให้ท้องเสีย สตรีมีครรภ์และสตรีให้นมบุตรควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่ม ผู้ที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่ม วิธีการชงน้ำเก๊กฮวย หนึ่ง ล้างดอกเก๊กฮวยให้สะอาด สอง นำดอกเก๊กฮวยใส่หม้อใส่น้ำ สาม ต้มน้ำจนเดือด สี่ ปิดไฟพักไว้ สิบ นาที ห้า กรองน้ำเก๊กฮวย หก เทใส่แก้วดื่มร้อนหรือเย็นก็ได้
Tip.
สามารถใส่น้ำผึ้งหรือน้ำตาลเพื่อเพิ่มรสชาติ ใส่ใบเตยหรือตะไคร้เพิ่มกลิ่นหอม ดื่มน้ำเก๊กฮวยควบคู่กับอาหารเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ